จี่ข้าวเหนียวเด้อพี่น้องเด้อ จี่ข้าวเหนียวกับจี่อัน จี่ข้าวเหนียวกับจี่กระเพาะพะนะว่า มันสิได้กินง่ายบ่แม่ <laughs> มอเตอร์ไซค์เดินหน้าอีกหน่อยได้ไหมลูก ทุกคน จี่นะทุกคน จี่ <laughs> มาจี่ข้าวเหนียวนะคะ ร้านคุณ ร้านคุณเสถียรนะคะ ที่ซอยวัดโพนะคะ ซอยตรงข้ามกับวัดโพธาวาสนะคะ คุณเสถียรเนี่ยทำขายไม่แพงนะ เขาขายถูก แล้วก็อร่อยด้วยนะทุกคนนะ ใครมาเที่ยวสุราษฎร์ไม่มีที่ไปก็มากินอาหารอีสานร้านนี้นะคะ คุณเสถียรนะคะ แซ่บ <laughs> คุณแม่อยากสิกินอัน อยากสิกินข้าวเหนียวจี่จะได้เห็น เห็นอัน เขาเจ้าโพสต์อะนะ ว่าอัน จี่ข้าวเหนียวอะนะ บ้านเฮาน่ะเนาะ เออ แต่อยากนี่เอาเกลือทา เจ้าของร้านก็น่ารักนะ ก็บอกว่าเอาแบบไฟแห้งๆบ่ซั่นว่า ว้ายแฮ่งได้ตั่วว่า ไฟแรงแฮ่งดีเลยเนาะ แม่นบ่ ว่าฉัน รักเธอรักหมดใจ ไม่สายตาโลก ให้นอกจากเธอ เจ้าข้าวจี่ <laughs> ทุกคน อ้าย หั่นให้น้องแหน่จ้า หั่นแบบบางๆนะจ๊ะ เพราะว่าเป็นคนที่กินอะไรเรียบร้อย ไผสิว่าเด้ <laughs> คือแต่ว่า แม่ที่พูดอย่างนี้คือว่าย้านมันเหนียวนะ บ่ยอมรับเด้ ว่าเจ้าของยำบ่ได้ นะทุกคนนะ น่ารักที่สุดเลยนะคะ ข้าวเหนียวดิฉัน คนเห็นไหมคะข้าวจี่ข้าวจี่ข้าวจี่ เนี่ยมื้อใดได้กินแบบนี้มีแฮง รู้จักคำว่ามีแฮงไหมคะ นะเขาจะกินส้มตำอีกสุราษฎร์ธานีนะคะแวะเข้ามานะตรงข้ามประตูวัดโพเลี้ยวเข้ามาเลยนะคะร้านคุณเสถียรนะนี่ป้าเถียรในร้านป้าเถียร
ป้าเขียนหัวคณา
อืมอืม
ป้าเขียนหัวคณา
อืม มีขนมจีนน้ำยาป่าก้อยขนมจีนน้ำนะคะทุกคนนะคะ ดูนะคะดูนะคะสุราษฎร์ธานี ฝาก กดซับตะไคร้น้ำเด้อพี่น้องเด้อ ข้าวจี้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  ข้าวจี้ข้าวจี้ข้าวจี้ โอเคบ๊ายบายแล้วก็เจอกันคลิป